สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวกล้อง Red dot นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ เพิ่งปรับปรุงแก้ไข เกลียวพลาสติกนะครับ เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะดูดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ นะทั้งทั้งปุ่มปรับซ้ายขวานะครับ จะเป็นเกลียวทองเหลืองทั้งหมดนะครับ เปรียบเทียบกับรุ่น รุ่นทั่วไปนะครับ ที่เป็นเกลียวพลาสติก จะไม่ค่อยทนนะครับ เวลาปรับไปแล้วมันจะรูด นี่นะ เวลาปรับปรับแล้วมันไม่ค่อยอยู่ มันจะรูดเพราะว่าพลาสติกมันไม่ค่อยดีนะฮะ อันนี้ปรับขึ้นปรับลงนะหมุนหมุนไปได้แต่ว่ามันไม่ไปด้วย เพราะว่าเกลียวข้างในมันมันหลุดง่ายนะครับนะตัวนี้จะเป็นรุ่นทั่วไปที่เขาขายกันราคาก็มีตั้งแต่สองร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ ก็แล้วแต่ร้าน ตัวนี้นะครับ สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวพัดวัสดุนะครับไอตัวเก่านี่จะเป็นมันแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ส่วนตัวนี้ก็สีจะออกด้านๆนะครับ จะเข้มกว่านะครับ ก็จะมีไฟทั้งหมดก็จะเป็นสองสีนะครับ ไฟสีแดง แล้วก็ไฟสีเขียวนะครับ ตัวนี้มีเวลาปรับแล้วมันจะมีเสียงบอกด้วยนะครับ ปรับง่ายแล้วก็อยู่แน่นแน่นอนกว่าเกลียวพลาสติกนะนี่ก็ปรับซ้ายปรับขวานะครับ อันนี้ขึ้นลง ตัวฐานก็จะเป็นตัวก้อนแบนๆนะครับ หาซื้อทั่วไปนะได้ทั่วไป ตัวนี้จะเป็นรุ่นเราเห็นแล้วนะ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ตัวนี้จ้านิดหนึ่งก็แถมให้ในตัวกล้องเลยนะครับ ตัวนี้ ก็มีจำหน่ายอยู่ที่ช่องทาง ลาซาด้า นะครับ มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่งนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ กดเข้าไปที่ แอป ลาซาด้า นะครับ ครับก็ในชุดก็จะมีประแจหกเหลี่ยมแถมให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัว ผ้าเช็ดเลนนะครับ หนึ่งผืนนะครับ ส่วนรางตัวนี้ จะใส่ได้ ยี่สิบมิลนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเรามีรางแคบกว่านี้ก็ สิบเอ็ดมิลนะครับ ก็คือกลับด้านถอดตัวนี้ออกแล้วก็กลับด้านนะครับ ส่วนตัวที่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็นรางยี่สิบมิลนะครับ ใช้ดีนะครับ มาดูน้ำหนักกันนิดนึง ตัวนี้ ศูนย์จุดสองศูนย์สอง นะครับ รุ่นทั่วไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด ก็อันนี้จะเบา จะเบาหน่อย มันก็ไม่ค่อยแข็งแรง ส่วนตัวนี้ก็ นะครับ มีน้ำหนักขึ้นมา นะ ใช้ได้ดี ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ กดเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์นะครับ สวัสดีครับ